บทที่12บคาถาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหาะนังจตุสัจจาสพังรัสร้างเยปิวิงสุนราสภาตันหังกระราฮะโยพุทธาอธาวีสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัทเตเกว มูนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภะคุณากโรหัทเยมีอนุรุตโธสารีพุทธโธสักขะคีเนโคทันโยปฏิภาครสมิงโมคลานโสะวามเกตคักคิเนสวาเนไมหังอาสุอนันทาราหูโลกัสโปจามหานาโมอุภาสุงวัสโสตะเกเมเจสโตปฏิภาครสมิงปุริโยพังกะโรลิสินโนสีสัมปันโนโสพุติโอวินิบุงเขวโรภูมารักัสโปเถโรมเหสีสิจวัทโก โสไมหังวัฒนนิจังปฏิทาสิกุณากโรคุณโนังคุริมาโรเจปารินัทสิโรีเทรลาปัญจัอิเมชาตานราเตศิลกามะมะเศสศีสีมหาเถราวิชิตาชินาสาวกาเอเตสิสีมหาเถราชิตวันโตชิโนรัสสาสรันตาศิลาเตเชนะอังคมังเกหุสันติตา รัตนังพุรโตอาสิทักขินีเมตตาสุตกังค่ักข้ามพระโตวาสิวามีอังคุลมาลกังกขันฑะมรปริตันสะอาตานติยสุตกังอากาเสชทนาอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสตับปาการลังกตาวาตาปิตาทัสันชาตาท้าหิรัชตุรัสันตุปัทวาอาเสสาวินายังันตุอนันตชินาทิยาสาวัตโตเมสสิเตนะสกาสัมภูทรัพย์ปะเลชินาปชะลาปะชิมิหิมะหิรันตังมะหิเะเล สทัทธาปะเลนสุมังสัพเพเม,มหาคุริสัสภา,าอิจเจมันโตสุกโตสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวทำมานุภาเวนะชิตตาลสังโฆสังคานุภาเวนะชิตตันาราโยสทัทธามานุภาวะบริโตจารามิชินาปัญเลตีบทที่13าพระหุงมหากา พาหุ้มสหัสพิมนีมาซาอุทันตังคีเมฆลังอุทิดาโคลาสเซนมาลังทานานิธรรมวิธีนาชิตตวามุนินโททันเตหะซาภวันตุเตเชียมังคลานิมาราติเลกามปิยุชิตาสภารัตติงโพรำปนาลวกรรมะขมาทัตทะยขันตีสุทันตะวิธีนาชิตตวามุนินโททันเตหสซาภวันตุเตเชียมังคลานินาราคิลีขาชาวะลังอติมาาพูตังทาวคิสกามัสลีวสุทารุนันตังเมตตมผู้เสกาวิธีนาชิตตวามุนินโททันเตหะซาภวันตุเตเชียมังคลานิ อุกิตาคัคัมาติทัตตาสุทารุนันตังทาวันจิโยชนะบางคูริมาแล้ววันนั้นเอตีวิษณ์กัตตะวโนทิตวามุนินโทตันเตห้าทราบว่วันตุเตชียมังค์ารานิกัตตวานะกัตธมุทละยวะคัปินียะจินใจยัตุทวะจันนัชนะกายามัชเชนเตนะโสมาวินาชิตวามุนินโทตันเตห้าทราบว่วันตุเตชียมังค์รานิ สัจจังวิหายะมาติสัจจกะวะหะเกสดรวาทาพิโรวิตจมานังอติอัทธาภูตังปัญญัติทีปัสริโตชิต,วา,วตา,วาวาวาาุนินโทตันเตหะสาวปวันตุเตชิยังมังคะลานินันโทปนันทาผู้เชาคคังวิพุตังวิหิตทิงปุณเตระเทระผู้ชเชคเณนัทมาปยันโตริทูวะเสสาวิหินาชิตาวาวุนินโทตันเตหะสาวปวันตุเตชิยังมังคะลานิ ทุกขาทิฏฐิผูช้ชคเคนะสุ Starting. ทธัทั์ท,ท,ทั้งพะมังวิสุทธิชุติเมทิพกาวิณานางยานาคาเทนาวิหินาชิตาวามุนินโทตันเตหะสาวะวัตุเตชิมังคลานิเอตาปิพุทธาชิยมังคลาอัฏฐกถายวัจโนที่นั้นที่เนสระเตมาตันติหิตาวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมฆะสุขะอธิคะเยยัญนโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโทหิเตยสภปานินางภูเรตวาบารมีสภวัตตุสัมพุทธมุตตะมาเอตินะคะสาวัชีนะโหตุตีชิมังคลัง เชียนโตพุยามูเลสักยานังอธทิวัฒโนเอวังตะวังวิเศวะหหิสยสุเชียมังกะลเลบเลาชิกาบังเกียสีเสระปทภิโกภเลพิเศเกสพุทธนาปัปโตพโมคติสุนัตตังสุมาขังสุภาตสุหุติตังสุโนสุโตตะสุทิถังธมะใจสุบารคินังกายกัมมังวาจะกัมมังวานินังบานนังมโนกัมมังปณิทิเตปัทขินาบารคินานิกรตะวานะและพันตะเถปัททินีภาวัตุสาวพระมังคะรังะขันตุสาวต กบัตธรรมมานุภาเวนะส,าสาทาโสธิอนดุเตเพราะว่าดุสาวพระมันนงลังรักขันตุสาวะเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสทาโถ,าถ,าถาทีพระวันตุเตบทที่สิบสี่ปฏิทานาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีทุเปคาเรปุริคาเรตหิงตหิงจารธรรมทาน,นาีนะพระวันตุปูชิตาโสธิทิงกระโนเตทวิหารมันทะเลเทราจามัชชาวะนาวังกาจาพิคโอสารามิกาธานาปตีอุปาสก,กา มาจากเทสาริคามนิ้ามาจากอิสาราสัปปานาคูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาภุชัยปิจานทสัมภวาสังเสสังเรส,งเร,สงเรทชาตาอัฐาโอปปาติกานินยานิกังธรรมวารังปติจเตสัพเพปิทุกขัสะกะโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตงังธรรมโมธรรม มัทธา,าจะปุคลาสร้างโคโหัวตูสมาโ,โควัตาอัถาคะจหิตายักะอัมเหรักขะตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุตติงสัปปาปุเนยามะธรรมเมอริยปะเวทิเตปะสันตะสันนาหนตุสัพเพปิธาปานิโนพุทธะสาสเน สัมมาทาราังปะเวสันโตกาเลเทโวปวัสตุวุธิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเม,เ,มเมทนิงมาตาปิตาจักตระชังนิจังรักขิตลักขันติปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพทธาบทที่สิบห้าเทวตาอุโยชนาคาถา ทุกขปัตตาจาริทุกขาพยาปัตตาจาริพยาโสกับปัตตาจาริโสกาหุนตูสัพเพผิปานิโนอเอตาวาตาจะอมิท e สัมปะทางปุญญาสัมปะทางสังพเพทวานุโมทันตูสัพะสัมปติสิทธ,ธิยาทานังละทนัทาาน,น,ทนตูสัทธายาสีละทันตูสัพะทาภาวนาพิว,นะวาตาหุนต,ตูขันตูเท,ทวตาคาตาสัพเพพุทธาภปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอรหันตาน,นันจะเตชีนะละขังพันธามิสัพะโซบทที่16สุมังคาราคาถา ขนตุสัพพังสุมาฆลังละขนตุววสับวัเทวตาส,ส,าส,สัมปพุทธานุภาเวนะโสตีขนตุนิรันตรังะขนตุสัพพังสุมาฆลังละขนตุสับวัเทวตาสัมปัธรรมานุภาเวนะโสตีขนตุนิรันตรังะขนตุสัพพังสุมาฆลังละขนตุสับวัเทวตาสัมปสังฆานุภาเวนะโสตีขนตุนิรันตรัง ด้วยอนุภาพแห่งสัจจาอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียยและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตายัยด้วยการสยายสาธยายบมดสวดมนต์พระสูตรพระปร,ะริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพยายดาทั้งหลายสดโปร รดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายโมและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วปรดอํานวยพอให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไวค้ครู6กแปตลอดจงวัตถุมงคลทั้งพวกที่ศาสสิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนไปด้วยอนุภาพแห่งพระอริยจงสําเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการด้วยเธอสาธุ